ฮัลโหลชีวิตสาวไทยในสวีเดนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะคะหลังจากเมื่อวานนี้เราไปทำงานมาแล้วก็ปรากฏว่าเพื่อนร่วมงานก็ยังกลัวเราอยู่นะคะก็คือพิมพ์ยังเหลืออาการไออยู่บ้างนิดหน่อยเขาก็กลัวไปติดกันนะคะ หัวหน้าก็เลยโทรมาให้กลับบ้านนะคะให้พักต่ออีกหนึ่งอาทิตย์แล้วก็เริ่มทำงานจริงจังอีกทีก็วันจันทร์หน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะเรามีเรื่องดราม่านะคะตอนนี้นะคะที่เบลเยียมนะคะจะมาคุยกันเรื่องสังคมเมียฝรั่งนะคะสังคมเมียฝรั่งไม่ใช่เฉพาะ มันมีดราม่ามาตลอดเวลานะคะทุกคน เรื่องเกี่ยวกับสังคมที่เป็นเมียฝรั่งนะคะการอวดรวยนะคะพิมพ์จะมาพูดในมุมมองของตัวเองแล้วก็ประสบการณ์ที่ตัวเองเคยพบแล้วก็ประสบมาแล้วก็ได้เจอได้เห็นนะคะสังคมจริงๆนะคะทุกคน ก็คือเหมือนเขาว่านั่นแหละค่ะคือมีก็อวดมั่งอวดมีตรงนี้พิมพ์ไม่ได้ว่านะคะคนที่มีสามีรวยพิมพ์ก็ดีใจด้วยนะคะคนที่สามีไม่ให้ทำงานพิมพ์ก็ดีใจด้วยส่วนตัวพิมพ์เองเนี่ย พิมพ์ อยากทำงานอยากมีอาชีพอยากมีเงินส่งลูกอยากมีเงินดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่นะคะส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆอะไรที่สวีเดนพิมพ์ไม่ได้เสียเลยนะคะทุกคนก็พิมพ์ก็จะเหลือเงินนะคะณตรงนี้แล้วก็ปีนี้ก็เป็นปีแรกนะคะที่พิมพ์ทำงานแล้วก็เงินก็เหลือนะคะทุกคน ก็ส่งให้พ่อแม่เหมือนเดิมนะคะณตอนนี้ ลูกก็อะไรเรียนจบมาแล้วนะคะตอนนี้พิมพ์จะมาพูดที่เป็นกระแสดราม่านะคะที่เบลเยียมก็คือโกงเงินกันนะคะ โกงเงินเพื่อนอะไรไปนะคะทุกคนเป็นกระแสแบบโอ้ยรุนแรงมากนะคะทั้งเพจ Facebook ทั้ง YouTube นะคะทุกคนก็งัดหลักฐานกันมาโชว์ไม่ใช่แต่เฉพาะเบลเยียมนะคะทุกคนสวีเดนก็มีนะคะโกงเป็นหลักล้าน10ล้านโกงค่าแชร์ค่าหวยนะคะมีทุกอย่างนะคะทุกคนสังคมคนไทยนะคะยิ่งประเทศไหนนะคะที่มีคนไทยอยู่เยอะๆมันก็จะมี ยังใช้คำ นิยามของคำที่ว่าสังคมคนไทยนะคะก็ยังมีสำหรับคนที่มั่งมีก็อยากมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนก็จะมีทองผ่อนนะคะเล่นแชร์นะคะผ่อนทองแชร์ทองอะไรต่างๆมากมายซื้อหวยขายหวยนะคะก็พอถูกแล้วก็ อะไรก็โกงกันไปมันมีเยอะนะคะทุกคนคนไทยยังทิ้งคำว่าแบบนี้ไม่ได้เห็นเงินนะคะแล้วก็เป็นคนละคนไปนะคะ ไม่ใช่เฉพาะในสังคมพิมพ์ขอไม่เอ่ยชื่อนะคะว่า เป็นช่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพื่อนๆหลายคนคงจะรู้นะคะถ้าเข้ามาดูในช่องนี้เรื่องดราม่าอะไรต่างๆมันมีมาตั้งนานแล้วค่ะทุกคนมีมาเยอะนะคะสังคมที่แบบรวยปลอมนะคะรวยปลอมแบบมีเยอะนะคะโกงเข้ามานะคะเล่นแชร์เปียมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนแล้วก็เอามาใช้ซื้อของแบรนด์เนมเพื่ออวดมั่งอวดมีอวดว่า ตัวเองมีนู่นนี่นั่นนะคะ บางทีก็บอกว่าผัวรวยมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยนะคะทั้งที่จริงก็ไม่ใช่เลยผัวไม่ได้รู้เรื่องนะคะพิมจะบอกเลยว่าสังคมในฝรั่งยุโรปจริงๆนะคะเขาไม่อวดรวยซึ่งกันและกันพิมพ์อะเคยเจอนะคะคนที่ เขารวยมากจริงๆนะคะในสวีเดนเนี่ยเป็นเจ้าของก่อสร้างที่ใหญ่มากๆในสวีเดนนะคะ พิมเห็นแล้วแต่งตัวธรรมดาเหมือนคนแบบถ้าเราเจอกันแบบตามถนนอะไรเงี้ยเราจะไม่รู้เลยนะคะว่านี่คือเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างที่ใหญ่ในสวีเดนนะคะใหญ่มากเลยนะคะถ้าเอ่ยชื่อก็รู้นะคะทุกคนพิมพ์ก็ได้ไปทำงานไป ทำความสะอาดคอนทูอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็โกงกันอะไรกันนะคะก็พิมพ์ก็เห็นก็สงสารนะคะสงสารแม่น้อง เอมิลี่นะคะที่เบลเยียมก็โกงร้องห่มร้องไห้พิมพ์เห็นพิมพ์ก็สงสารนะคะส่วนพิมพ์มาดูอีกฝ่ายหนึ่งนะคะทุกคนก็แบบแถอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถามว่าพิมพ์ไปเสือกเรื่องของเขาไหมก็ไม่ได้เสือกนะคะพิมพ์จะมาพูดให้ทุกคนได้เห็นอีกมุมหนึ่งนะสำหรับเมียฝรั่งนะคะ ทุกวันนี้ มันเป็นโลกใหม่นะคะ สังคมมันเปิดกว้างมากขึ้นนะคะการรวยด้วยตัวเองสามีให้ อุ้ยมันน่าภูมิใจมันดีแน่นอนนะคะ ยังไงก็ดีแน่นอนแต่สิ่งที่สังคมไม่ยอมรับคือการที่เอาเงินคนอื่นไปรวยนะคะทุกคนเนี่ยมันมีนะคะไม่เฉพาะในเบลเยียมสังคมณตอนนี้เยอะมากนะคะ พี่จะบอกเลยว่าการยืมเงินกันน่ะพี่น้องแท้ๆนะคะยังตัดพี่ตัดน้อง มันไม่นับอะไรกับเพื่อนนะคะโดยเฉพาะพิมพ์เองพิมพ์ก็โดนนะคะโดนไป ตอนนี้เหลือ 10,000 โคนนะคะเขาก็ไม่คืนนะคะแต่พิมพ์ก็ไม่ทวงนะคะพิมพ์ก็ไม่ทวงเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะพิมพ์เชื่อเรื่องเวรกรรมพิมพ์เชื่อว่าบาปบุญมันมีจริง และเวรกรรม คุณไม่ต้องไปใช้ชาติหน้าแล้วค่ะพิมพ์เชื่อว่า เวรกรรมมันหาคุณชาตินี้แน่นอนเพราะว่าพิมพ์เห็นมาเยอะโกงคนที่โกง คนไทยด้วยกันน่ะทุกคน เงินกว่าเขาจะหามาได้น้ำพักน้ำแรงเขานะคะ อดหลับอดนอนกว่าจะได้เงินนะคะ คนที่อยู่ต่างประเทศนะคะจะรู้นะคะว่าการทำงานที่เมืองนอกน่ะคุณจะต้องทำขนาดไหนคุณจะต้องตื่นแต่เช้าทำให้เต็มที่ไม่ใช่ทำค่าแรง300ทำเหยาะๆแยะๆถึงเวลาก็ได้เงินไม่ใช่นะคะการทำงานต่างประเทศนะคะคนในอย่าออกคนนอกอย่าเข้าเหมือนที่พิมพ์บอกนะคะใครที่ไม่เคยมาก็อยากจะมาพิมพ์อยากจะบอกเลยในสังคมสวีเดนนะตอนนี้นะคะ เพื่อนในเฟซพิมพ์ 95%สามีชวนกลับไปย้ายอยู่ไทยนะคะและเยนีตอนนี้นะคะก็อีก6 เดือนแกก็ย้ายครอบครัวกลับไปอยู่เมืองไทยนะคะคนมีธุรกิจเนาะทุกคน ใครๆก็อยากย้ายส่วนตัวพิมพ์เองนะคะพิมพ์พูดอย่างไม่อายพิมพ์ก็ไม่ได้มีทุนมากมายแต่พิมพ์คิดว่า ทุนของพิมพ์ก้อนเนี้ย มันทำให้พิมพ์ความสุขสำหรับคนอื่นพิมพ์ไม่รู้ความสุขของคุณอาจจะล้าน10 ล้าน100 ล้านหมื่นล้านแต่ถ้าพิมพ์อ่ะ พิมพ์มีแค่นี้พิมพ์ก็มีความสุข สิ่งที่ทำให้พิมพ์มีความสุขก็คือการที่อยู่ด้วยกับครอบครัว วันนี้นะคะ พิมพ์อยากกลับไปอยู่เมืองไทยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าอยากกลับไปอยู่กับพ่อกับแม่ อยู่กับลูกกับหลาน อยู่กับพี่กับน้อง พิมพ์อยากกลับไป อยู่ทำอะไรช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไปเที่ยวนู่นนี่นั่นทำอะไรกินด้วยกัน ตราบใดที่พ่อแม่พิมพ์ยังมีชีวิตอยู่ เขายังแข็งแรงอยู่นะคะ พิมพ์ก็อยากกลับไปตรงนี้นะคะ ไปใช้เวลาดีๆร่วมกันกับพ่อกับแม่นะคะ พิมพ์ไม่อยากกลับไปตอนที่พิมพ์เกษียณแล้วนะคะ พอรอเงินบำเหน็จบำนาญแล้ว พิมพ์จะบอกเลยกว่าคุณจะได้อะพ่อแม่เราคุณจะอยู่ถึงวันที่พ่อแม่คุณน่ะ ได้มีชีวิต ได้ใช้ชีวิตอยู่กับคุณหรือเปล่า ณวันนี้พิมพ์คิดว่ามันถึงเวลาที่พิมพ์จะกลับไป และพิมพ์คิดว่า เทวดาน่ะ เขาถึงเวลาของพิมพ์แล้วล่ะ ที่พิมพ์จะกลับไป ไม่ได้ตอบแทนพิมพ์ถึงเวลาของพิมพ์แล้ว ที่พิมพ์จะได้รับความสุขที่พิมพ์รอคอยมานาน พิมพ์จากบ้านมา 20 ปีนะคะทุกคน ก็ไม่ได้เรียกว่าจากตลอดคือไปไปมาๆอะไรเงี้ยใช้ชีวิตอะไรไปมาตลอด และพิมพ์ก็ไม่เคยพูดกับทางบ้านว่าสามีรวย สามีอย่างนั้นอย่างนี้ พิมพ์จะบอกเสมอว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยหามาด้วยความยากลำบาก และทุกคนจะรู้นะคะ ที่บ้านพิมพ์เขาก็จะรู้ว่าพิมพ์เป็นคนที่จะจ่ายอะไรออกไปทีนึงเนี่ย ทุกคนจะต้องมีหลักฐานไปเพื่ออะไร พิมพ์จะไม่ให้สุ่มสี่สุ่มห้าพิมพ์จะไม่ใช่เมียฝรั่งที่แบบว่าจะมาไปอวดรวย มาเพื่อให้ตัวเองลำบากทำงานงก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 นะทำงานเมืองนอกนะคะ พิมพ์จะบอกเลย นะคะ คนที่ได้สามีรวยนะคะ พิมพ์ไม่ได้ไม่ก็ดีใจกับคุณนะคะ และพิมพ์ก็ไม่ได้หมายถึงคุณ พิมพ์พูดในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งสำหรับพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูทั้งใหม่และเก่า มุมมองของเรามันไม่เหมือนกัน แต่มุมมองที่ถูกต้องนะคะ การรวยจะต้องไม่ใช่เงินคนอื่นนะคะ จะต้องเป็นเงินของคุณเองนะคะ และพิมพ์จะบอกเลยนะคะ มันมีหลายคนในสังคม ในสวีเดนเนี่ยแหละ ประเทศอื่นก็มีพิมพ์ก็คิดว่านะ และหลาย ๆ ประเทศก็อาจจะมีนะคะ ไม่เฉพาะประเทศใดประเทศหนึ่งนะคะ ก็คือการ มันมีนะคะ ทุกคนบางทีก็ผัวเมียกู้เงินร่วมกันอย่างเงี้ยแล้วก็ไปซื้อบ้านสร้างบ้านที่เมืองไทยนะคะ เพื่อ นู่นนี่นั่นนะคะ แล้วตัวเองก็ทำงานใช้หนี้งกงกไปกินก็ประหยัดนะคะทำงานนะคะสองที่นะคะ เพื่อที่จะได้มีเงินส่งธนาคาร มีเงินจ่ายภาษี มีเงินจ่ายค่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟ ค่ารถ ค่านู่นค่านี่แบบค่า โอ้ทุกคนชีวิตมีค่าตลอดการอยู่เมืองนอก เหมือนที่พิมพ์บอกคนในอยากออกคนนอกอยากเข้านะคะ แล้วก็ คนที่มีแล้วเขาก็มีนะคะ และคนที่พอเพียงแล้วก็มี เนี่ยแหละค่ะ คนที่พอเพียงคือชีวิตมีความสุข คุณไม่ต้องอายใครทั้งนั้นค่ะ คุณจะบอกว่าคุณได้ผัวฝรั่ง ผัวคุณไม่มีเงินนะ บางคนนะคะสำหรับตัวพิมพ์พิมพ์โชคดีที่พ่อแม่พี่น้องไม่เคยสร้างหนี้สินให้นะคะ มีแต่พิมพ์มาสร้างไว้เมื่อก่อน และพิมพ์ก็ใช้หมดแล้ว ไม่มีใครสามารถจะมาตราหน้าพิมพ์ได้ว่าพิมพ์ขี้โกงนะ เพราะพิมพ์นึกถึงลูกถึงหลานของพิมพ์นะคะ นึกถึงแน่นอน เพราะสมัยนี้โซเชียลมันแรง เกิดวันใดวันหนึ่งลูกคุณไปเจอเขาโกงประจานคุณทางหน้าเฟซนะคะ ทุกวันเนี้ย ทุกคนบนโลกเนี่ยมีมือถือกันแน่นอนแม้แต่เด็กเล็ก6-7 ขวบก็มีมือถือแล้วพิมพ์เชื่อแบบนี้นะคะพิมพ์ไม่อยากให้ลูกให้หลานไปเห็นเฮ้ยป้าแม่ไปโกงเขามาเหรอแม่ไปใช้หนี้เขาเหรออะไรอย่างเงี้ยแบบพิมพ์อายและพิมพ์นึกถึงพ่อแม่พี่น้องเราจนเราต้องจนอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีความจนความเป็นคนของเราต้องไม่โกงเงินใครมากินนะคะทุกคน พิมพ์เห็นมาเยอะนะคะกรรมอ่ะมันไม่ตามสนองชาติหน้ามันตามชาตินี้แน่นอนพี่เห็นมาเยอะแล้วไอ้พวกที่โกงเงินเข้าไปร่ำรวยที่เมืองไทยสุดท้ายก็หมดตัวเพราะหาเงินไม่เป็นนอกจากโกงเขากินนะคะเพราะชาตินี้คุณเกิดมาเป็นคนทั้งทีอย่าให้เขาตาหน้าว่าคุณเนี่ยหน้าขี้โกงนะคะ คุณขี้โกงเนี่ยเขาไม่ได้นึกว่าเขาต้องมองไปถึงพ่อแม่พี่น้องคุณแน่นอนตระกูลคุณแน่นอนขี้โกง เนี่ยทุกวันเนี้ยเมื่อก่อนนะพิมพ์บอกเลยพิมพ์เป็นหนี้เป็นสิน ตอนที่อยู่กับพ่อคนไทยของลูกและใช้คนเดียวด้วยนะคะทุกคนเกือบ 400,000 บาทนะคะ พิมพ์มาทำงานเมืองนอกนะคะส่งลูกเรียน3คนพ่อแม่นะคะแล้วไหนพิมพ์ดาวน์รถออกมา 150,000นะคะทุกคน 150,000พิมพ์ผ่อนหมดแล้วนะคะทุกคน พิมพ์ก็ไม่มีและที่พิมพ์มาล้มตอนที่พิมพ์ป่วยมากนะคะพิมพ์ขายหมดนะคะทองที่พิมพ์มีนะคะกี่บาทพิมพ์ขายหมดกระเป๋าแบรนด์นะคะพิมพ์ก็มีและพิมพ์ไม่ได้เป็นคนซื้อนะคะทุกคนสามีเก่าพิมพ์เป็นคนซื้อให้อยากได้หรือซื้อให้นะคะหลุยพิมพ์ก็มีนะคะกุชชี่ก็มีแต่ป่วยปุ๊บเรารู้เลยว่าสิ่งเนี้ยมันรักษาเราไม่ได้พิมพ์ขายพิมพ์ไม่เคยอายพิมพ์ไม่เคยอายพิมพ์ถามเพื่อนเอาไหมอะไรอย่างเงี้ยพิมพ์ถามเพื่อนถามอะไรก่อนแล้วส่งไปไม่อายและพิมพ์เจอเพื่อนเจออะไรพิมพ์ก็จะเล่านะเฮ้ยพิมพ์ไม่มีแล้วฉันขายไปหมดเพราะพิมพ์เป็นคนที่พูดความจริง พิมพ์เป็นคนที่พูดความจริงแล้วก็เป็นคนเด็ดขาดกับชีวิตมากนะคะ ถามว่าซีเรียสไหมพิมพ์ไม่ซีเรียสแต่เรื่อง ที่แบบว่าใครจะมาตาหน้ามาด่าเราลับหลังเนี่ยพิมพ์รับไม่ได้เราทำอะไรก็แล้วแต่อย่าให้ใครมาสาปมาแช่งอย่าให้ใครมาด่ามาว่าแล้วลับหลังนะคะ เพราะพิมพ์ทำพิมพ์ว่าพิมพ์ทำถูกต้องนะคะพิมพ์เชื่อในตัวเองว่าณวันนี้ปีนี้นะคะที่พิมพ์จะอาจจะได้กลับไทยก่อนสงกรานต์ก็ได้นะคะพิมพ์รอสามีเก่านะคะกลับมาจากเที่ยวก่อนนะคะและพิมพ์ก็ให้แกทำเรื่องให้นะคะแล้วก็ พิมพ์ก็อาจจะดูว่าเป็นวันไหนอาจจะกลับเร็วปีนี้จะเป็นปี ก้าวแรกของพิมพ์ในวัย 41 ปีนะคะพี่ๆน้องๆคะที่พิมพ์จะเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆของตัวเองนะคะพิมพ์มั่นใจในความสามารถพิมพ์มั่นใจในฝีมือของตัวเองว่าพิมพ์จะ นำพาชีวิตครอบครัวให้อยู่รอดนะคะมีโอกาสดูแลพ่อแม่ทำกับข้าวกับน้ำให้กินนะคะกินข้าวพร้อมกันนะคะมันมีความสุขแน่นอนนะคะ พิมพ์ก็อยากจะกลับไปตรงนี้ส่วนเรื่อง กำนันของเราพี่ๆน้องๆไม่เป็นห่วงนะคะเดี๋ยวแก ทำธุระเรื่องอะไรต่างๆของแกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แกก็คงจะตามไป หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่แต่ณแผนตรงนี้เราวางไว้แล้วเรามองไปที่อนาคตข้างหน้านะคะชีวิตคนเราอย่าย่ำอยู่ที่เดิม นะคะ เอามาคุยกันต่อนะคะ มันมีนะคะทุกคนแล้วก็คนไทย ขี้เหนียวมากนะคะทุกคนสังคมเมียฝรั่งของเรานะคะนอกจากโกงแล้วนะคะก็ การพนันผีพนันเข้าสิงนะคะ ที่สวีเดนเนี่ยเขาจะมี คาสิโนนะคะให้ไปเล่นคนไทยเยอะมาก คนจะรู้เลยว่าคนไทย ไปเล่นคาสิโนนะคะขี้เหนียวมากทุกคนอาหารการกินนะกินประหยัดประหยัดน้ำพริกกิโลนึงกินแบบ เดือน2เดือนแบบกินอะไรก็ประหยัดมากข้าวไก่ต้มไก่เจียวนะคะแต่การพนันนะ5,000 หมื่น 20,000เล่นแบบโอ้ยเต็มที่ไม่ขี้เหนียวนะคะคนแบบนี้จะซื้อเสื้อผ้าทีอะไรเงี้ย แบบ จะซื้อเสื้อผ้าทีอะไรทีอย่างเงี้ยทุกคนก็รอให้มันลดแลกอีกก็ไม่ซื้อนะคะก็แบบ ก็มาขอกันเราบ้างเราก็แบ่งให้บ้างพิมเป็นคนที่ชอบซื้อเสื้อผ้าเป็นคนชอบแต่งตัวเป็นคนชอบความสวยงามนะคะทุกคน ถึงจะไม่มีกินแต่ก็สวยไปก่อนเนาะไม่ใช่นะคะพิมเป็นคนที่ชอบรักความสวยความงามมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่พิมอยู่กับแฟนคนไทยพิมก็ชอบรักสวยรักงามแต่เราไม่มีโอกาสไม่มีเงินนะตรงนั้นนะคะแต่เมื่อไหร่ที่เรามีเงินนะคะพิมเป็นคนหนึ่งที่คิดเสมอว่า ตั้งแต่เล็กๆนะคะตอนที่พิมจำความได้ตอนนั้นพิมบอกตัวเองว่า สักวันมันจะต้องเป็นวันของเราอะทุกคนและทุกวันนี้ที่พิมพ์นั่งอยู่วันที่ตัวเองป่วยไม่สบายพิมโอกาสดู YouTube อยู่อะไรอย่างเงี้ยแบบเยอะมากพิมเห็นเยอะมากมายนะคะเห็นเขามีเงินมีฐานะคือหนึ่ง เอ๊ะมันทำให้เราอะ หุยรู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาในตัวเองแล้ว ว่าเฮ้ยเรามีศักยภาพนะเรามีความสามารถนะที่เราจะไปทำตรงนี้พิมมั่นใจในฝีมือของตัวเองแล้วก็มั่นใจว่าพิมจะต้องทำได้แน่นอนนะคะพิมก็จะไปเปิดร้านเล็กๆนะคะ ขายยำขายกาแฟด้วยขายก๋วยเตี๋ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าลูกมือพิมพ์เยอะอยู่แล้วนะคะพี่น้องค่ะญาติพี่น้องเนี่ยเขาก็ช่วยเราอยู่แล้วนะคะก้าวของเราอาจจะเป็นก้าวเล็กๆก้าวครอบครัวนะคะแต่เป็นก้าวที่อบอุ่นและมั่นคงแน่นอนนะคะ พิมพ์พูดถึงเรื่องไหนแล้วพูดถึงเรื่องสังคมเมียฝรั่งนะคะดราม่ามันเป็นเรื่องที่ พิมพ์บอกเลยว่ามันไม่มีคำว่าสิ้นสุดนะคะถ้า เราอ่ะไม่รู้จักคำว่าเพียงพอนะคะไม่รู้จักคำว่า โลภโลภมากลาภหายนะคะ แล้วก็ สังคมเมียฝรั่งอุ๊ยกูได้แล้วกูก็อยากมีกูแบบโอ้ทุกคนก็เห็นนะคะนะแบบ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆใน YouTube หรือ Facebook ก็อาจจะเห็นนะคะว่ามีสังคมหลายอย่าง อะไรประมาณนี้นะคะแต่ โซเชียลนะคะพี่น้องคะต่อหน้าโซเชียลใครจะทำอะไรยังไงก็ได้แต่เบื้องลึกเบื้องหลังไม่มีใครรู้นอกจากตัวของเราเองนะคะรู้ดีที่สุดว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะคะ เยอะแยะค่ะบางคนก็เอา ซื้อของปลอมมาใส่ตู้ใส่อะไรไว้ก็มีนะคะแล้วก็จะมีถุงนะคะทุกคนถุงพวกหลุยพวกกระเป๋าของแท้อะไรเงี้ยเขาจะมีขายนะคะก็คือซื้อมาแล้วก็ใส่แบบอะไรเงี้ยทุกคนมันมีของแบบนี้ที่พิมพ์พูดพิมพ์เห็นมาแล้วนะคะ แต่ก็พิมพ์ไม่ก้าวก่ายว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยไม่ก้าวก่ายถึงบุคคลที่3นะคะ มันจะพูดพิมพ์พูดได้เพราะพิมพ์เห็นมาแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นบางคนก็ซื้อทองปลอมมานะคะทุกคนมาใส่ออกงานที่เยาอูแล้วก็สังคมอีกอย่างหนึ่งนะคะสังคม ราตรี สังคมค้างคาวใช่ไหมคะ นกฮูกอะไรพวกนี้นะคะก็คือกินเที่ยวดื่มทุกวันไม่มีเงิน ยืมเงินไปกินเหล้าสนุกสนานมันก็มีหลายกลุ่มนะคะคนเรา แล้วก็ บางคนนะคะที่เมืองนอกอู้หรูหราอู้ฟู่อู้ฟ้านะคะแต่อยู่ไม่ได้กลับไทยหลายปีแล้วเพราะไม่มีเงินจะกลับนะคะ แล้วก็มีประเภทคนที่ชีวิตจะมีความสุขที่สุดคือเมียฝรั่งที่รู้จักชีวิตพอเพียงพิมพ์เห็นมาเยอะเช่นกันไม่ยุ่งเรื่องของใครแล้วใครก็อย่ามายุ่งเรื่องของฉันฉันทำงานกลับบ้านเก็บเงินมีครอบครัวก็อยู่กับครอบครัวสามีไปหาเพื่อนบ้างบางครั้งไม่ใช่คุณจะมั่วคุณจะไปสุงสิงอะไรมากมายเพราะยิ่งสุงสิงมากปัญหาก็เยอะมากนะคะนินทากาเลกันลับหลังกันจะตีกันตบกันแต่จะตบกันมันก็ไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่าเมืองนอกเนี่ยกฎหมายเขาแรงนะคะก็อาจจะด่ากันอะไรกันประมาณนี้นะคะแล้วก็ฟ้องร้องนะคะ ส่วนเรื่องเงินเนี่ยก็เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดนะคะสำหรับสังคม เมียฝรั่งอย่างเรานี่แหละก็คือยืมมาเพื่อมั่งเพื่อมีนะคะ มึงถืออะไรกูก็มีถือนะคะ แล้วที่เมืองนอกนะคะ การที่เราอยากมีแบรนด์เนมสักใบหรูๆสักใบนะคุณสามารถผ่อนผ่าน แอป Klarna นะคะก็คือผ่อนในราคาถูก2ปี3ปีอะไรประมาณนี้ก็มีนะคะทุกคนแล้วก็คนไทยที่เอามาผ่อนกันเองใครที่ไม่อยากทำเรื่องให้มันยุ่งยากเข้าองค์ค่าแอปคนไทยก็มีนะคะแล้วก็โกงกันโพสต์กันหน้าเฟซด่ากัน พิมพ์ก็ไม่เคยเห็นนะคะคนไหนที่โกงเข้าไปแล้วชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองก็ไม่เห็นสักคนนะคะ แม้กระทั่งดารานะคะคุณอะไรนะ ที่โกงแชร์ไม่รู้กี่สิบ20 ล้านนะคะก็ทุกวันนี้ก็เป็นยังไงคะก็แย่เหมือนกันเพราะฉะนั้นพิมพ์เชื่อเรื่องบาปบุญนะคะพี่น้องค่ะใครจะไม่เชื่อแต่พิมพ์เชื่อนะคะ พิมพ์เห็น พิมพ์ดูช่องแม่ชนเหมือนนี่ที่ น้องเขาไลฟ์สดนะคะพิมพ์เห็นนะคะก็แบบสงสารน้องเขาที่แบบ ร้องห่มร้องไห้ที่โดนเพื่อนเพราะความไว้ใจหลักฐานอะไรก็ไม่มีนะคะโกงกัน อะไรอย่างเงี้ยส่วนไอ้คนโกงว่านั่ง พูดผ่าน YouTube นะคะหน้าลอยหน้าลอยตาผิดพลาดไปนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะพิมพ์เชื่อเสมอนะคะว่าคุณเงินที่เขาโกงมาเป็นเงินสาบเงินแช่งนะคะ เงินเขาที่แลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานนะคะคุณเอาไปคุณก็มีความสุขแค่แป๊บเดียว นอกนั้นนะความทุกข์ทั้งชาตินะคะแม้แต่ตายไปคุณจะต้องไปชดใช้ในนรกด้วยนะคะคุณไม่ได้ขึ้นสวรรค์แน่นอน นะคะทุกคน ก็เห็นเขาแล้วก็มีเพื่อนเขาหลายๆคนที่โดนโกงนะคะแล้วก็สามีบอกเลิกสามีขอหย่าอะไรเงี้ยนะคะทุกคนก็สงสารเขาอะไรเงี้ยเพราะความไว้ใจของเพื่อนแท้ๆนะคะ พิมก็จะบอกเลยว่าคนที่โกงเราได้ดีที่สุดไม่มีใคร หนึ่งในครอบครัวสองเพื่อนรัก แน่นอนที่โกงคุณได้ดีที่สุดเพราะความไว้ใจนะคะ ก็คือ <sighs> ก็พิมก็โดนมาแล้วเนี่ยค่ะก็เพื่อนรักนี่แหละค่ะพิมก็โดนมานะคะ ก็ยืมเราตลอด ทั้งที่เราแบบต้องส่งลูกเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน ต้องส่งลูกเรียนดูพ่อดูแม่นะคะอะไรต่างๆนานาไหนแบบเขาก็ยืมเราไปนะคะเขาก็ไปกินใช้ชีวิตมีความสุขนะคะหลังจากทะเลาะกันเรื่องอะไรต่างๆนะคะเรื่องเงินนะคะ ก็แบบ ตอนพิมพ์มาทะเลาะกันตอนช่วงที่แบบว่าพิมพ์เลิกกับแฟนคนเก่านะคะก็ทะเลาะกันเขาคิดว่าเราหัวเดียวกระเทียมลีบอะไรประมาณนี้ก็คือแบบไม่มีทางไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เลยแบบว่าทิ้งเราแหละกลัวเราแบบว่า จะไปขอความช่วยเหลือจากเขาทั้งๆที่เขาเป็นคนขอความช่วยเหลือจากเรานะคะในขณะที่ ตอนแรกที่ย้ายไปอยู่ห้องเช่านะคะทุกคนพิมพ์ยัง เขาก็ยังดีกันอยู่กับเพื่อนคนนี้นะคะแล้วแบบดีกันอยู่กับเพื่อนคนนี้เพื่อนรักคนนี้เลยนะคะก็ยังดีกันอยู่ ระหว่างที่เราอะเลิกกับสามีเราย้ายห้องมาเขาก็ยังมายืมเงินเรา เราก็ให้นะคะทุกคนเราก็ให้ เขาตัวคนเดียวนะคะไม่ส่งให้พ่อให้แม่ไม่อะไรทั้งสิ้นลูกเต้าไม่มีนะคะแต่ว่าเขาก็ไม่มีเงินเพราะติดการพนัน การพนันเนี่ยมันทำให้ ความเป็นคน ศักดิ์ศรีความเป็นคนมันหายไปง่ายมากแค่ปลายนิ้วดีดนิ้วอ่ะคุณเสียเลยคุณยิ่งกว่าหมาขี้เรื้อนนะคะพิมพ์ขอพูดตรงนี้พิมพ์ถามว่าเครียดแค้นตอนแรกก็โกรธแค้นนะคะแต่หลังจากที่พิมพ์ป่วยมา พิมพ์รู้สึกว่า ชีวิตพิมพ์อ่ะมีอะไรให้ทำเยอะกว่านี้ ที่จะมานั่งเครียดแค้นโกรธแค้นคนที่โกงเราไป พิมพ์ไม่ยกให้แต่พิมพ์เชื่อว่าเวรกรรมต้องตามทันแน่นอนและชาตินี้ด้วยนะคะ พิมพ์เชื่ออย่างนั้น แล้วพิมพ์ก็ไม่โกรธทุกวันนี้นะคะ พิมพ์ก็ถามนะคะทักไปถามอยู่เหมือนกันเขาก็ ไม่มีไม่เป็นไรนะคะแต่ต้องมาใช้ชาตินี้แน่นอนนะคะแล้วก็ไปใช้ในนรกด้วยนะคะคุยยมทูตไปแล้ว <laughs> เอาล้อเล่นนะคะทุกคนก็ขำๆกันบ้างนะคะ มาพูดกันต่อนะคะสำหรับใครที่อยากเข้าไปดูนะคะก็อาจจะช่องแม่ชนนะคะทุกคนเข้าไปดูแล้วก็ทุกคนก็จะกระจ่างเองนะคะพิมพ์ก็เห็นแล้วพิมพ์ก็สงสารนะคะลูกก็ยังเล็กอยู่พิมพ์ก็มานึกถึงตัวของพิมพ์เองนะคะ ลูกยังเล็กๆก็พิมพ์ก็เลี้ยงลูกคนเดียว นะคะในขณะที่เขาเมียใหม่แล้วก็ยังยินดีที่จะไปให้พบกับเมียใหม่เขานะคะยังคุยนั่งรถไปกินข้าวด้วยกันเพราะคำว่านึกถึงลูกเป็นสิ่งสำคัญสำหรับตัวพิมพ์ เขาก็จะเก่งๆนิดหน่อยนั่นแหละค่ะเมียใหม่นะคะ แต่ว่าเขาก็จะดูถูกเราเรื่องแบบว่าได้ผัวฝรั่งทั้งทีต้องทำงานลำบากอะไรเงี้ย ส่วนมากจะเป็นสามีเก่าเรานั่นแหละนะคะแต่เราก็โดนเราถีบไปตอนนั้นนะคะตอนหน้าเมียใหม่เขานั่นแหละเราก็ถีบเลยนะคะหงายท้องปังงังนะคะ นั่นแหละพิมพ์ชนกแน่นอนนะคะทุกคน สำหรับเรื่องดราม่าที่พิมพ์พูดถึงเนี่ยนะคะทุกคนก็มันน่าสงสารนะพิมพ์เห็นนะมันนั่งร้องไห้เพื่อนกัน3คน4คนก็โดนกันไม่ใช่น้อยๆนะโดนกันเยอะมากนะคะเป็นเงินเก็บที่แบบ ถามว่า ทุกคนน่ะก็อยากมีอยากมั่งอยากมีทั้งนั้นนะคะทุกคนเมื่อข้อเสนออ่ะมันหวานหอมนะคะมีใครบ้างจะไม่เอาแต่ฉันคนหนึ่งไม่เอาเพราะฉันเชื่อมาตลอดในชีวิตนี้ถ้าพิมพ์ชนกไม่ออกแรงไม่เหงื่อไม่ออกไม่มีวันได้เงินนะคะพี่น้อง จริงๆนะคะ แล้วก็เห็นแบบโดนโกงไปไม่ใช่น้อยๆแล้วก็โกงไปแบบ ไปซื้อที่ซื้อบ้านไปอวดรวยซื้อแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยทุกคน โอ้ซื้อแบรนด์เนมแล้วมึงโกงเขาเงินในกระเป๋ามึงก็ไม่มีแล้วก็มานั่งหน้าเศร้าเล่าความเท็จหน้าจอ เล่าให้คนที่ไม่รู้อีโหนอีเหน่ฟังก็ไปให้กำลังใจให้กำลังใจเฮ้ย พี่ก็คิดว่าเราไม่ควรนะคะสนับสนุนหรือให้กำลังใจคนที่โกงเงินคนอื่นนะคะ แล้วก็ พิมก็เห็น เยอะนะคะคนที่โดนโกงไปชีวิตก็ดีขึ้นพิมก็เช่นกันนะคะ และพิมจะมาเล่าต่อนะคะช่วงที่ ย้ายมาละและนี้ ก็เป็นโสดพิมก็เริ่มออกไปเที่ยวแต่งตัวสวยเริ่มออกเที่ยวแล้ว ทีนี้ก็มีหนุ่มๆมาชอบนะคะผู้บ่าวนั่นแหละค่ะมาชอบเราไม่ชอบเขา นะคะ เขาก็แบบเริ่มแบบ กลับมาแต่งตัวแบบแต่งตัวโป๊อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนแล้วก็แบบ พูดเสร็จแล้วเราก็เริ่มตะหงิดตะหงิดใจนะคะแล้วก็เลยบอกว่าถ้าจะคิดกันอย่างนี้นะคะอยู่เป็นเพื่อนกันมาตั้ง 4-5 ปีถ้าจะคิดกันอย่างนี้ก็อย่าเป็นเพื่อนกันเลย และทีนี้พิมพ์ก็ไล่เขาออกไปจากห้องเช่าที่เราเช่าอยู่ด้วยกันนะคะพิมพ์ไล่เขาออกไป เก็บของแล้วออกไปเลย เขาก็บอกว่าเดี๋ยวไม่ต้องห่วงหรอกนะเดี๋ยวจะช่วยค่าเช่าบอกไม่ต้องมาช่วยนะคะไม่ต้องมาช่วย ไม่ต้องมาช่วยพิมพ์อะไรทั้งนั้นนะคะเขาโอนมาพิมพ์ก็โอนคืนแล้ววันนั้นที่เจอกันเขาก็พาเพื่อนมาด้วยนะคะพาเพื่อนมากะจะมา แบบช่วยกันลุมฉันก็ลุมฉันไม่อยู่เพราะฉันเป็นคนที่เสียงดังแล้วฉันพูดชัดเจนฉะฉาน เขาก็สู้ไม่ได้เขาก็เงียบเงียบหายไปพักหนึ่ง ก็ เขาคิดว่าพิมพ์เขาหายไปพิมพ์หายไปเลยช่วงนั้นแล้วก็ย้ายออกจากห้องเช่าตรงนั้นแล้วกลับมาอยู่ที่เฟรมพรนะคะแล้วเขาพิมพ์ก็ไม่ได้ค่อยโพสอะไรทางหน้า Facebook สำหรับพี่ๆน้องๆที่เข้าไปดูใน Facebook พิมพ์นะคะพิมพ์ก็ไม่ค่อยได้โพสอะไร มากมายนะคะเพราะว่าพิมพ์อยาก ลง Facebook อะไรในช่วงที่พิมพ์ทำร้านเสร็จเรียบร้อย เปิดวันที่เปิดร้านนะคะ พิมก็จะเริ่มมาลง จริงจังทาง Facebook นะคะ เรื่องอะไรต่างๆ แล้วก็จะสร้างแฟนเพจใหม่ และทีนี้พิมพ์เชื่อพิมพ์ไม่บล็อกเขาด้วยนะคะ ทุกคนพิมพ์ไม่บล็อก เขาจะได้เข้ามาเห็นว่าชีวิตเราดีขึ้น แต่ชีวิตเขาแย่ลงนะคะเขาทุกวันนี้เขาก็ยังไม่มีแฟนนะคะ พิมพ์รู้ข่าวมาก็มีคนส่งข่าวให้พิมพ์ฟังเช่นกัน เนี่ยแหละค่ะเป็นเหตุผลว่าทำไมพิมพ์ถึงเพื่อนพี่เพื่อนน้องๆก็ทำไมถึงไม่ค่อยได้เห็นพิมพ์ นะคะ ไปพบปะผู้คนเพื่อนฝูงพิมพ์มีเยอะค่ะ พิมพ์รู้จักเยอะมาก ถ้าพิมพ์แบบเข้าสังคมนะคะทุกคนเยอะแต่พิมพ์ไม่เข้าพิมพ์ไม่ชอบ บางคนเห็นรูปลักษณ์พิมพ์ภายนอกแบบเป็นคนที่แรงนะคะ เวลาพิมพ์แต่งตัวเนี่ยพิมพ์จะดูแรงแรดเลยแหละค่ะทุกคน แต่ชีวิตจริงแม่บ้านแม่เรือนนะคะ ใครได้มารู้จักพิมพ์ชนกจริงๆพิมพ์ชนกเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะต่างจากบุคลิกของฉันเป็นสาวมั่นนะคะ เป็นสาวแบบเปรี้ยวเลย แต่ว่าณตอนนี้นะคะ ทุกคนตั้งแต่ป่วยมาก็คือหน้าไม่แต่งเลยอะไรเลยนะคะ แล้วก็อ้วนขึ้นด้วยจากยานะคะ ทุกคน แล้วก็ เนี่ยค่ะเรื่องดราม่าทุกคนก็ไปหากดดูกันได้นะคะ ช่องแม่ชนแม่ชนพูดถึงเรื่องอะไรเราไม่ได้เกาะกระแสเขานะคะ แต่ เรามาพูดถึงสังคมเมียฝรั่งนะคะ มีเรื่องดราม่าให้เกิดขึ้นได้ตลอด อะไรอะไรก็เมียฝรั่งมันไม่ใช่ มันเกิดขึ้นจากกลุ่มสังคมที่อยากได้อยากมี มึงมีกูต้องมี เพราะกูก็มีผัวฝรั่งเหมือนกัน พิมพ์ขอพูดกับพี่น้องนะคะ พิมพ์ไม่อาย พิมพ์เคยพูดตั้งแต่หลายทำคลิปมาใหม่ๆแล้วว่าพิมพ์เป็นคนเป็นเมียฝรั่งที่ไม่มีนะคะ พิมพ์มีเงินอยู่ในบัญชีเท่าไหร่ วันที่ตกงานด้วยนะคะทุกคน ตกงานกินเงินตกงานเดือนละ 3,200 โคน เอ้ย 3,300 พูดผิด 3,300 โคน แต่อยู่ได้เพราะสองมือของตัวเองนะคะ ที่ทำของขายนะคะ หานู่นหานี่มาขาย สั่งของจากเมืองไทยมาขาย เพื่อที่ตัวเองจะมีเงินดำรงชีพ และพิมพ์เป็นคนที่กินอยู่คนเดียว ทุกคนจะกินอะไรก็ได้นะคะ กินอยู่ได้แน่นอนนะคะ มันพิมพ์ คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่น่าอายถ้าเราพูดความจริงนะคะ พูดความจริงว่าเราไม่มีไม่เห็นเป็นไร แต่ว่าวันนี้นะคะ พิมอยากให้ทุกคน ได้เห็นว่าณวันนี้นะคะ จนถึงอีก3เดือนถึง6เดือนข้างหน้า พิมพ์จะเปลี่ยนไปขนาดไหน เปลี่ยนไปในความสุข เปลี่ยนไปเป็นความสุข ที่เคยฝันเอาไว้ ว่าตัวเองจะได้ใช้ชีวิตกับครอบครัวกับลูกกับหลานกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้อง มีร้าน ขายของเล็ก ร้านหนึ่งนะคะที่อบอุ่นไปด้วยครอบครัวนะคะช่วยกันและกันนะคะจับมือกันไปในสถานการณ์แบบนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่าโง่หรือเปล่า ตอนนี้เพียงก็ผ่านงานแล้วได้เป็นพนักงานประจำแล้วก็มีเงินเดือนลาป่วยลาไข้อะไรได้หมดนะคะแล้วก็ได้พักร้อนปีหนึ่ง25 วันนะคะทุกคนฟรีโดยได้เงินเดือนนะคะโดยไม่ต้องทำงานนะคะ หลายๆคนอาจจะบอกว่าเราโง่หรือเปล่าพิมพ์อยากให้คุณมารู้มาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศและคุณจะรู้ว่าการอยู่ไทยเนี่ยมีความสุขที่สุดจนล้นแล้วนะคะ คุณอยากปลูกผักเหรอปีหนึ่งนะคุณปลูกได้กี่เดือนนะคะคุณจะต้องเพาะพันธุ์ในบ้านตั้งแต่ป่านนี้คุณเพาะแล้วนะพอถึงเวลาหน้าร้อนคุณก็เอาลงดินข้างนอกนะคะลงดินข้างนอกแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวมันก็ หนาวอีกแล้วนะใบไม้ร่วงนะคะก็เก็บเข้าเก็บออกนะคะเช้ามาไว้ทำงานเนี่ยหน้าหนาวหน้าร้อนอย่างเงี้ยนะคะคุณตะวันพระอาทิตย์ตกดินบ่าย 3 โมงนะคะ ตกดินแล้ว ไม่ต้องอะไรมากแล้วก็ไม่ได้ไปไหนไม่มีกิจกรรมอะไรทำและปีนี้หิมะก็น้อยมากนะคะแทบไม่ได้ไปเล่นอะไรกับเขาเลยนะคะ ภูก้าอะไรก็ไม่ได้เล่นนะคะ แล้วแบบ บรรยากาศไม่ดีมืดอึมครึมถ้าชวนให้คนเข้าสู่ภาวะซึมเศร้าเป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะนะคะ เราก็ต้องหาอะไรทำนะคะอย่างพิมพ์ได้พิมพ์ปวดประสาทมากหยุดงานอาทิตย์หนึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ได้มีโอกาสไปเดินนะคะไปเดิน ป่าทำกลางหิมะนะคะเดินแม่น้ำอะไรบ้างก็ได้สูดอากาศนะคะ แต่มันก็ ยังไงยังไงมันก็ไม่ดีเท่ากับเมืองไทยของเรานะคะถ้าเราใช้ชีวิตรู้จักพอเพียงไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยบ้านนี้มีรถเบนซ์กูจะต้องมีรถเบนซ์ด้วยไม่ต้องรถอะไรก็ได้เหมือนกันถ้ามันขับไปได้นะคะทุกรถเนี่ยไม่ว่าเบนซ์ BM สปอร์ตปอร์เช่ทุกรถก็ต้องเติมน้ำมันนะคะทุกคนเติมน้ำมันเหมือนกันไม่มีรถไหนเนี่ยไม่เติมน้ำมันจะถึงเร็วถึงช้าก็ถึงเหมือนกันนะคะ ความสุขทุกวันนี้เขาไม่แข่งกันรวยแล้วค่ะทุกคนเขาแข่งกันมีความสุขแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องๆนะคะผ่านมา29นาทีแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้หรือไม่ชอบอะไรยังไงนะคะมันเป็นความคิดแล้วก็เป็นมุมมองของเรานะคะที่เราอยู่ในสังคมใน เมียฝรั่งจริงๆว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันนะคะว่าเราจะเล่าเรื่องอะไรนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ